เราไปพูดคุยกับคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดกันหน่อยในส่วนของประเด็นของคุณทักษิณหลังจากกลับมาแล้ว
มาแล้วใช่ไหม ค่ะ
จะเป็นยังไงบ้างหลังจากนี้พรรคเพื่อไทยฮะตอนนี้ท่านอนุสรณ์อยู่ในสายหรือเปล่าฮะสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณอนุสรณ์คะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผม
ค่ะ ค่ะถามความรู้สึกคุณอนุสรณ์ก่อนดีกว่าคุณทักษิณได้รับการพักโทษกลับไปสู่บ้านจันทร์สองล่าเมื่อช่วง 6:32 น.ที่ผ่านมาในฐานะที่เป็นสมาชิกของพรรคเพื่อไทยความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
ก็ต้องถือว่าเป็นการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมของท่านอดีตนายกรัฐมนตรีท่านทักษิณชินวัตรนะครับ เมื่อท่านเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมการดำเนินการตามระเบียบข้อบังคับ ของกรมราชทัณฑ์ รวมถึงข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยก็เป็นไปตามที่ได้ ดำเนินการได้ปฏิบัติมา ทีนี้ถึงเวลาได้พักโทษนะครับก็เป็นไปตามระเบียบก็ได้พักโทษครับซึ่งผมก็เรียนว่า เป็นกระบวนการ เป็นขั้นตอนการดำเนินการปกตินะของผู้ที่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมและเมื่ออายุ เกิน 70 นะครับมีอาการมีโรคประจำตัวนะครับและได้รับการควบคุมตัวระดับหนึ่งก็ เป็นนำไปสู่การพักโทษก็เป็นระเบียบปฏิบัติปกติครับผม
ค่ะ
คือตอนนี้ในส่วนของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะฮะมีการนัดหมายกันทำกิจกรรมอะไรหรือเปล่าฮะหลังจากคุณทักษิณกลับมาแล้วเนี่ยนะฮะ
คงไม่ได้มีการนัดหมายทำกิจกรรมนะครับ ฝ่ายที่ทำงานกับรัฐบาลนะครับก็ขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหางานของรัฐบาล ผมอยู่ฝ่ายนิติบัญญัตินะครับก็ทำหน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะฮะเพราะฉะนั้นแต่ละส่วนก็ทำหน้าที่ของตัวเองเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนนะครับ
ค่ะ
ส่วนท่านอดีตนายกนะครับท่านเมื่อได้รับการพักโทษนะครับก็เป็นช่วงเวลาของท่านนะครับที่ก็จะได้ ดำเนินการตามที่ได้เข้าสู่กระบวนการแล้วครับก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกันครับผมครับ
ค่ะคนละส่วนกันนะคะพรรคเพื่อไทยกับคุณทักษิณไม่ได้เกี่ยวข้องกันอันนี้คุณอนุสรณ์ยืนยันที่นี่ปฏิกิริยาที่เราได้เห็นตั้งแต่เมื่อวานนี้เลยนะก่อนที่คุณทักษิณจะกลับบ้านมาจนถึงเนี่ยช่วงเช้าวันนี้คุณอนุสรณ์คือบรรดา
ครับผมครับ ครับ
FC กลุ่มคนเสื้อแดงเหมือนเดิมที่จะกลับมาแบบคึกคักหลายคนเรียกว่าแบบฟื้นคืนชีพเลยนะโดยเฉพาะเจ๊องเจ๊อ้อยโคราชเนี่ยแสดงความยินดีกันยกใหญ่แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะไปเยี่ยมคุณทักษิณที่บ้านจันทร์สองล่าด้วย
เอาเฉาก๊วยมา
แบบนี้ในฐานะที่คุณอนุสรณ์ก็เคยเป็นสมาชิกกลุ่มคนเสื้อแดงมองว่าจะมีการฟื้นคืนชีพมาของกลุ่มคนเสื้อแดงไหมคะ
คือคนเสื้อแดงไม่ได้หายไปไหนเนี่ยนะครับคนเสื้อแดงก็ไม่ใช่เฉพาะสวมเสื้อแดง หรือสิ่งที่เราสังเกตได้ทางกายภาพ แต่ความเป็นคนเสื้อแดงนั้นก็คือความมีจิตวิญญาณความเป็น นักต่อสู้ ต่อสู้เรียกร้องเพื่อประชาธิปไตยเพื่อคุณภาพชีวิตเพื่อสิทธิเสรีภาพของประชาชน ทีนี้ผมเข้าใจว่าเมื่อ อดีตนายกทักษิณนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของสัญลักษณ์ เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีที่สร้างผลงานมีนโยบายที่จับต้องสัมผัสได้มากมาย เมื่อครั้งที่เป็นรัฐมนตรีก็ ยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน มีผลงานที่พี่น้องประชาชนจำได้นะครับไม่ว่าจะเป็น30 บาทรักษาทุกโรคไม่ว่าจะเป็นพักชำระหนี้เกษตรกรไม่ว่าจะเป็นโอท็อป1ตำบล1ผลิตภัณฑ์หลายต่อหลายโครงการนั้นมีผู้ที่ได้รับประโยชน์ มีผู้ที่รอดตายมีผู้ที่เข้าถึงสวัสดิการขั้นพื้นฐานของรัฐโดยเฉพาะ30 บาทรักษาทุกโรคผมเข้าใจว่าเมื่อถึงจังหวะเวลาที่ท่านได้รับการพักโทษนั้นก็ คงเป็นปรากฏการณ์ตามธรรมชาตินะครับ
ค่ะ
คนที่ได้รับประโยชน์คนที่อยู่ในช่วง ชีวิตในช่วงนั้นเข้าถึงนโยบายรัฐในเวลานั้นก็คงจะต้องรู้สึกดีใจเป็นธรรมดาแต่ว่าก็ต้องขอเรียนนะครับว่า สิ่งที่ได้เห็นนั้นก็เป็นการแสดงออกโดยธรรมชาติเป็นการแสดงออกโดยปกติไม่ได้มี กระบวนการบริหารจัดการใดๆ ก็คงปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติสำหรับพี่น้องประชาชนหรือคนเสื้อแดงที่จะแสดงออกต่อการที่ท่านอดีตนายกทักษิณได้รับการพักโทษครับผม
แล้วอีกฝ่ายหนึ่งล่ะคะฝ่ายที่เขาต่อต้าน
ครับ
การพักโทษของคุณทักษิณเนี่ยกังวลไหมคะว่าหลังจากนี้เขาจะมีการยกระดับการชุมนุมหรือว่าปลุกม็อบมาลงถนนอะไรแบบนี้ค่ะ
ผมคิดว่าการต่อสู้เรียกร้อง ของคนเสื้อแดงเนี่ยก็มีเป้าหมายชัดเจน แต่ว่าคนที่ อยู่ฝั่งตรงข้าม ในอดีตเนี่ยความเห็นต่าง ความขัดแย้งทางการเมืองซึ่งมาจากความขัดแย้งทางความคิด ได้สั่งสมแล้วก็เรียกว่าเผชิญหน้ากันมาตลอดระยะเวลาหนึ่ง ความจริงกลุ่มคนที่อยู่ตรงข้ามคนเสื้อแดงในวันนั้นเนี่ย เคยเรียกร้องด้วยซ้ำไปว่าให้อดีตนายกรัฐมนตรีดร.ทักษิณชินวัตรนั้นได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
ค่ะ
วันนี้ได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ตามที่กลุ่มฝ่ายตรงข้ามเหล่านั้นได้ต้องการให้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม เมื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้ว ท่านดร.ทักษิณนั้นจะถูกควบคุมตัวในโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยก็ต้องเรียนว่า ไม่ได้เป็นการดำเนินการโดยความประสงค์แต่ว่าเป็นการปฏิบัติการเป็นการอยู่ในขั้นตอน ข้อบังคับของกฎหมาย
ค่ะ
ท่านไม่ได้เดินจาก ราชทัณฑ์ไปที่โรงพยาบาลตำรวจเองนะครับแต่ว่าระเบียบมันสามารถให้ทำได้
อืม ค่ะ
รวมถึงการที่ท่านได้รับการพักโทษก็เขียนไว้ชัดเจนถ้าไม่ใช่คนเดียวที่ได้รับการพักโทษนะครับเมื่ออายุเกิน70ที่ผมกลับเรียนมีโรคประจำตัวแล้วก็ได้รับโทษมาระยะหนึ่งก็ได้รับการพักโทษมีหลายคนครับที่ ได้รับสิทธิ์แบบนี้
ค่ะ
ดังนั้นผมคิดว่าก็ไม่มีเหตุอะไรที่จะไปบอกว่าในอดีตบอกไม่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมก็เข้าแล้วแต่ในอดีตบอกว่าแม่ถึงเวลาที่จะได้กลับมารับโทษกลับมาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมท่านก็ปฏิบัติการได้ครบถ้วนก็กลับมาเพราะฉะนั้นผมเห็นว่าวันนี้เนี่ย
อืม ค่ะ
เราเผชิญหน้าเราบอบช้ำกันมามาก จนวันนี้เป็นรัฐบาลที่มีความปรองดองสมานฉันท์รัฐบาลก้าวข้ามความขัดแย้งถึงเวลาครับที่ให้ประเทศชาติ
อืม
ของเราได้เดินหน้าถึงเวลาที่จะก้าวข้ามความขัดแย้งครับ
เอาล่ะในส่วนของเรื่องของคุณทักษิณเนี่ยถามพอหอมปากหอมคอแล้ว
อืม
ทีนี้เราจะเห็นประจำเลยคุณอนุสรณ์เนี่ยจะออกมาเหมือนกับว่าโต้กลับในส่วนของคนวิจารณ์นโยบายของรัฐบาลรวมไปถึงฝ่ายค้านล่าสุดเห็นคุณอนุสรณ์บอกว่ารอรับได้เลยดิจิทัลวอลเล็ตอันนี้คือความคิดเห็นของคุณโอปอลนี่ยังไงบ้างฮะในส่วนของนโยบายของรัฐบาลที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันฮะ
ค่ะ
คือ จะมีการตั้งข้อสังเกตเป็นระยะระยะนะครับ ว่าตกลงเนี่ยรัฐบาลเพื่อไทยเองประวิงเวลา หรือยื้อถ่วงเวลาที่จะไม่ดำเนินนโยบาย เงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทนี้หรือไม่
ค่ะ
ผมก็ต้องเรียนให้ได้เข้าใจนะครับว่าไม่ใช่ว่ารัฐบาลเพื่อไทยชนะเลือกตั้งมา แล้วก็หาเหตุจะไม่ทำไม่ใช่นะครับเราก็ประกาศพร้อมจะผลักดันจะเดินหน้านโยบายดิจิทัลวอลเล็ตนี้อยู่ตลอดอยู่แล้ว แต่ว่าเหตุที่ยังไม่สามารถทำได้ก็ด้วยข้อห่วงใยข้อสังเกตจากองค์กรต่างๆธนาคารแห่งประเทศไทยบอกว่าเศรษฐกิจไม่วิกฤตเราบอกว่ารัฐบาลบอกว่าเศรษฐกิจวิกฤตปปช.มีหนังสือมาบอกว่าจะต้องดำเนินการอย่างระมัดระวังแต่ว่าหนังสือของปปช.นั้นเนี่ย สำนักข่าวหรือนักวิเคราะห์หรือนักวิชาการก็บอกว่าเอ๊ะฉบับนี้เนี่ยหนังสือจากปปช.บางสำนักบอกว่าเป็นไฟเขียวปล่อยให้รัฐบาลทำได้
อืม
บางสำนักบอกว่าเป็นไฟเหลืองนะแตะเบรกต้องระมัดระวังนะต้องทำได้แต่ว่าอยู่บนพื้นฐานความระมัดระวัง บางสำนักวิเคราะห์ว่านี่ไฟแดงสั่งห้ามทำ
อืม
ดังนั้นเนี่ยฉบับเดียวกันที่ออกมาจากปปช.เนี่ยยังตีความไม่เหมือนกันยังเห็นต่างกัน ดังนั้นทางรัฐบาลเองเขาก็ตั้งคณะกรรมการในการที่จะถอดรหัสหรือแปลความ คือที่ถอดรหัสหรือแปลความไม่ต้องการซื้อเวลาหรือว่ายืดเวลาประวิงเวลาแต่อย่างใดนะครับ
ค่ะ
แต่ต้องการที่จะดำเนินการนโยบายนั้นให้ถูกต้องตามกรอบกฎหมายอย่างชัดเจน
อืม
ทีนี้ก็มีคนบอกว่าจะทำไม่ทำก็บอกเขาบอกมาตั้งแต่ต้นว่าเขาทำและจนถึงในวันนี้เนี่ยรัฐบาลก็ยังยืนยันอยู่ว่ารัฐบาลจะเดินหน้านโยบายดิจิทัลวอลเล็ตทีนี้ที่พูดถึงเพลงรอรับได้เลยเนี่ยก็มีสื่อมวลชนไปถาม
ครับ
ว่า สถานการณ์ของประชาชนรอดิจิทัลวอลเล็ตเป็นอย่างไร
ก็
อืม
ก็มีคนบอกว่า
ฝ่ายค้านเขาร้องเพลงรอให้นี่คะ
อืม
ใช่ผมบอกมีเพลงรอผมเลยว่าคือเพลงเนี่ยอย่าไปร้องเลยเพลงรอร้องรอรับได้เลยไม่เคยผิดพลิ้ว
ขอสักหน่อยได้ไหมฮะคุณอนุสรณ์ฮะ
สัญญาคือสัญญา เอาเพลงเลยเหรอครับผมครับ
ขอท่อนนี้สักหน่อยได้ไหมฮะร้องเพลงสักหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ครับได้ครับ รอรับได้เล
นี่เป็นไง
ย ไม่เคยบิดพริ้ว สัญญาคือสัญญา ประมาณนี้ครับผมรอรับได้เลยครับผมครับ
ค่ะ
ครับผม
อันนี้ก็ให้ความเชื่อมั่นแล้วนะรอรับได้เลยไม่เคยบิดพลิ้วพูดคุยกับคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยเพียงเท่านี้นะคะขอบพระคุณที่มาเข้าสายกับเราค่ะ
ครับผม ครับ ขอบพระคุณครับ
พระคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณอนุสรณ์ตอบหลายประเด็นเลยนะคุณทักษิณไม่เกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยนะคะแล้ว ไม่ได้ถามเรื่องปรับครม.เวลามันน้อย
หมดเวลาแล้วอะ
หมดเวลาก่อน